ลาด
และตอกย้ำว่าอนุรักษ์ธรรมชาติกันได้ทุกนาทีให้สมกับคอนเซปต์ละครดีของช่อง 3 ที่ทำกันมาโดยตลอดโดยวันหยุดที่ผ่านมาพระเอกป๊อปทากูลและน้องมิวลักนาราและหนุ่มแจ็คจักรพันธ์ที่ช่วงนี้นอกจากจะได้ใจเหล่าแฟนๆคนรักธรรมชาติและท้องทะเลไทยกันเป็นพิเศษแล้วกับละครกระแสแรงนางเงือกน้อยคู่พี่น้องมัสยามีนานุชและผองเพื่อนในละครรักนี้หัวใจมีครีบก็พร้อมมาโชว์ความฟิตเกินร้อยปั่นจักรยานจากเดอะมอลล์บางแคไปปลูกป่าฟื้นฟูธรรมชาติร่วมกับพี่ๆสมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพไทยที่สวนพุทธมณฑลอีกด้วยล่ะค่ะ
ละครแนวเราก็เป็นแนวอนุรักษ์ธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราก็มาช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมหลังจากประสบอุทกภัยน้ำท่วมกันนะฮะใช่ครับตอนนี้ก็รู้แล้วครับว่า มีนานุชเป็นนางเงือกนะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปหลังจากนี้เหตุการณ์ทุกอย่างจะเข้มข้นมากขึ้น ละครของเราก็จะเข้มข้นมากขึ้น สนุกมากขึ้นทุกวันทุกวัน
ค่ะยังไงก็อย่าลืมดูนะคะ6โมงครึ่งวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง 3 ค่ะ